สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกับผม aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ กับค่ำคืนวันที่ 17 ตุลาคม ก็เรียกว่าค่ำคืนนี้ เข้าบรรยากาศมากเลยทีเดียวกับตัวเกมฉาก teaser ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ กับเทศกาลฮาโลวีนที่กำลังจะเกิดขึ้น และตัวเกมที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ดู และก็ดูไปพร้อมๆกับผม จะว่าไปมันเป็นเกมที่มีบรรยากาศที่น่าขนหัวลุก และมีความสมจริงในด้านแนวสยองขวัญมากที่สุดเกมหนึ่งในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ ถึงแม้ตัวเกมนั้นจะยังไม่ได้ออกมาโลดเล่นให้เหล่าเกมเมอร์ได้สัมผัสกับทีมผู้พัฒนาทีมเขานะครับ แต่ก็คาดว่าตัว teaser เกมต่างๆ ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันในช่วงค่ำคืนนี้ ก็น่าจะใช้ตัว Unreal Engine 5 ในการพัฒนา และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว ผมก็ขอบอกให้เพื่อนๆ เตรียมใจ รับกับสิ่งที่จะได้รับชมว่ามันมีความสยองขนาดไหน ที่หากเพื่อนๆว่าเกม Resident Evil ภาคที่ 4 ที่เพิ่งเล่นจบไป ว่ามันมีความหลอนสั่นประสาทแล้วสำหรับตัว teaser ตัวเกมนี้นะครับ ที่ยังไม่มีตัวชื่อออกมาอย่างเป็นทางการ ผมก็คาดว่าถ้าหากมันได้ออกโลดเล่น สู่วงการวิดีโอเกมเมื่อไหร่ ก็คงจะต้องมีคนที่ต้องยกให้มันเป็นเกมที่มีความสยองขวัญขึ้นหิ้งอีกหนึ่งเกม เชิญรับชมกันได้เลย
Lords.
Ten Lords of Plumbing?
That's what I thought.
Well, Bob Hopper doesn't know him either.
Bob's got other things to do right now.
That's right.
It's news time.
Jesus!
Oh, fuck. Oh, shit.
Wait, wait, huh? No, no, please, no. Hello? Oh, I'm so sorry.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เรียกว่าโอ้โห สั่นหลอน ได้ใจจริงๆเลยนะครับ กับค่ายผู้พัฒนาทีมเขา ที่ตอนนี้ก็มีข้อมูลอัปเดตบ้างแล้วนะครับใน store ของ Steam นะครับถ้าหากเพื่อนๆสนใจและอยากจะติดตามความคืบหน้า ของทีมผู้พัฒนาเกมแนวสยองขวัญ ที่คาดว่าจะใช้ชื่อ ILL นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดก็สามารถเข้าไปติดตามความคืบหน้า ของทางทีมผู้พัฒนากันได้นะครับ ก็เรียกว่า ถ้าคืนนี้ ถ้าผมเองทำให้เพื่อนๆหลายๆคนนอนไม่หลับนะครับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะตัวเกมนั้นขอบอกว่ามัน หลอน และก็สยองขวัญได้ใจจริงๆเลยกับเกมยุคใหม่ที่เพื่อนๆที่ชอบแนวสยองขวัญก็คงจะถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ